รู้จักคำว่า passive income ครั้งแรกกับธุรกิจประกัน แต่เอาเข้าจริงๆ มันไม่ใช่ passive อย่างอย่างที่เราอยากได้ค่ะอย่างแท้จริง ถามว่าตอนนั้นทุ่มเทไหมทุ่มเทมาก เคยไปแบบสัมมนาหมื่นห้าก็ไป แต่สุดท้ายทำจนเครียดจนป่วย ก็เลยได้มาเจอกับ ธุรกิจULife ที่ผ่านมาบอกว่าไม่ชอบขาย แต่ทั้งสามอย่างนี่ขายไหมคะ เออ นั่นน่ะสิ ก็งงตัวเองเหมือนกัน ตัดสินใจเขาเรียกอะไรเข้ามาสู่ULifeด้วยเปิดใจกับผลิตภัณฑ์ เพราะว่าทำงานเครียดจัดจนปัญหาสุขภาพตามมานะคะ เรียกว่าเป็นภูมิแพ้ความเข้มข้นของเลือดต่ำต้องกินยาเพิ่มเลือดกระเพาะปัสสาวะอักเสบปวดประจำเดือน เป็นจ้ำตามตัวแบบสัญญาณตับเสื่อม ลูกของเกดเป็นภูมิแพ้หนักมาก อากาศเปลี่ยนปุ๊บเข้าโรงพยาบาลนอนทีละครึ่งเดือนฉีดยาก็ปอดดูดเสมหะโชคดีมากๆเลยที่ได้มาเจอกับมาคิพลัสทุกวันนี้ลูกไม่เคยเป็นภูมิแพ้หอบเข้าโรงพยาบาลอีกเลย นี่คือจุดเริ่มต้น เริ่มจากสุขภาพของตัวเองดีขึ้นลูกก็ดีขึ้น แต่จุดพีคที่ทำให้ตัดสินใจเลยว่าต้องสำเร็จกับธุรกิจนี้เท่านั้น อ่ะ เกดเรียกมันว่า อุปสรรคพิสูจน์คนสำเร็จ เหตุการณ์นี้คือ อุบัติเหตุที่ครั้งที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิต หลับในขับรถชนต้นไม้พลิกคว่ำหลายตลบ แล้วไปอยู่ในสภาพที่หงายท้องรถกลับหัว น้ำเข้ามาโคลนเข้าปาก จมูกคือจมน้ำ แต่ด้วยความที่เรา วินาทีนั้นอ่ะมันนาทีแห่งความเป็นความตาย คิดอยู่สองเรื่องคือตายไม่ได้หนึ่งลูกจะอยู่กับใคร และสองยังไม่ได้ไปสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ทุกคนอาจจะสงสัยจะตายอยู่แล้วทำไมต้องไปสวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะคะ เหตุการณ์นี้เขาเรียกว่าในนาทีนั้นอ่ะ control อัดเข้ามาติดอยู่ในซากรถอยู่ในท่ากลับหัวสะโพกหลุดสะบ้าเข่าหลุดขาหักแล้วถูกอัดเข้ามาแบบเนี้ยน้ำเข้ามาเข้าปากเข้าจมูกต้องใช้แขนซ้ายเนี่ยยันสุดชีวิตเพื่อให้จมูกพ้นน้ำคือมันปิ่มๆอย่างเงี้ยมัจจุราชมาจ้องตายอยู่ข้างหน้าแต่ด้วยความที่เราไม่ได้ฉันตายไม่ได้ฉันยังตายไม่ได้บอกตัวเองอย่างนี้นะคะในที่สุดก็โชคดีก็มีความช่วยเหลือมาถึงก็รอดมาได้นะคะนี่คือสภาพรถของเกดนะรถคันหนึ่งจากสามแสนเหลือขายซากทิ้งอ่ะนะคะแล้วก็นี่คือสภาพคนเป็นแบบนี้เลยในวันที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลน้องเมลลูกคนเล็กอ่ะเขาเข้ามาแล้วเขาพูดว่าแม่ครับแม่อย่าตายนะ ทุกครั้งที่พูดประโยคนี้มันสะเทือนใจ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมมีใครเป็นแม่เหมือนกันไหมคะ ในที่นี้ไหนขอดูมนุษย์แม่หน่อย ภาระที่สำคัญที่สุดคือลูกใช่ไหมคะ นั่นแหละคือพอลูกพูดประโยคนี้ เรารู้เลยว่าเราต้องรีบตัดสินใจอะไรบางอย่างจะไม่มาเสียเวลาอยู่แล้วคือต้องบอกว่าไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะเจ็บป่วยไม่มีใครคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองจริงไหมคะแต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอและถ้าครั้งต่อไปมันไม่โชคดีแบบนี้ล่ะไม่เอาแล้วไม่เสียเวลาไม่เสียเวลากับเส้นทางที่มันไม่ใช่ก็เลยตัดสินใจลาออกจากราชการและ full time กับธุรกิจULifeค่ะ จะบอกว่าตอนนั้นอ่ะทริปสวิตกำลังมาครึ่งทางและมีมีคำพูดในหัวคำถามอย่างเดียวคือทำยังไงฉันถึงจะได้สวิตก็ไปต่อค่ะมีมือถือก็ทำออนไลน์และในที่สุดก็ พิชิตทริปในฝันสวิตเซอร์แลนด์ได้สำเร็จนะคะจะเล่าอย่างนี้ว่าทำไมต้องเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคนเกดเป็น ลูกชาวนาบ้านทำนาเลี้ยงวัวในชีวิตมองไม่เห็นทางเลยว่าจะทำยังไงถึงจะไปต่างประเทศแล้วมันมีโฆษณานำเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ที่มันเป็นขาวดำมีทีวีขาวดำที่บ้านเราเห็นมันทุกวันเรารู้สึกมันสวยมาก อยากไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งในชีวิต แล้วโอกาสเปิดมาถึงตอนที่เขามาทำULifeธุรกิจเอ้ยทริปแรกที่บริษัทประกาศคือสวิตเซอร์แลนด์เลยแล้วก็ตั้งเป้าเลยว่าฉันต้องทำให้ได้นี่แหละคือโอกาสเดียวของฉันแล้วก็ลุยนะคะหกปี มากกว่าสิบประเทศที่ได้ทริปท่องเที่ยวคือปีละสองครั้งอ่ะและไม่ใช่แค่เราที่ได้เดินทาง แต่ลูกครอบครัวก็ได้ไปเที่ยวด้วยนี่คือความฟินที่ลูกบอกว่าเขาโชคดีที่แม่ทำธุรกิจนี้และสิ่งที่ได้จากธุรกิจULifeนะคะอันดับแรกคือสุขภาพดีขึ้นจากที่บอกว่าเลือดจางต้องกินยาเพิ่มเลือดตลอดปัจจุบันนี้บริจาคเลือดได้แล้วนะคะแล้วก็หน้าพังทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้จากหน้าปวกหน้าสิวหน้าผีกลายเป็นหน้าแบบนี้โอเคนะ แล้วก็คุณผิวเปลี่ยนนี่ไม่ได้ไปเกาหลีมานะแต่ผิวเปลี่ยนได้จากเด็กทำนาตัวดำๆเลี้ยงวัวตัวเขียวเมื่อกี้ค่ะและดูสามสิบแปดกับสี่สิบสี่ ขอโชว์รูปนี้นิดนึงมันเป็นความฝันของผู้หญิงเกดไม่รู้ว่าทุกคนฝันเหมือนกันไหมนะแต่เกดรู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องใส่บิกินี่ให้ได้เป็นคุณแม่ลูกสองพุงย้วยแบบนี้แต่เปลี่ยนแบบนี้ได้ด้วยนิวยูนะคะ แล้วก็นี่รายได้สิ่งที่ได้จากULifeนะก็จะเอาไหมดูว่ามีแสนห้าต่อแสนแปดแสนเก้าสองแสนสองแสนแปดมากสุดคือสองแสนแปดจะบอกว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้แสนทุกเดือนแต่ถ้าอยู่ในงานประจำโอกาสที่ได้จะได้หลักแสนคือศูนย์ก็ รายได้เฉลี่ยปัจจุบันอยู่ที่แปดหมื่นถึงแสนแต่เป้าหมายคือสามเดือนล้าน สุดท้ายนะคะ ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เงิน แต่มันคือการทำได้ทำในสิ่งที่รักแล้วสิ่งที่รักนั้นทำเงินให้กับเรา นี่คือเรียกว่าการได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ความสุขของเกดคือเป้าหมายคือหลัง สี่สิบ เนี่ยไม่อยากหันหน้าเข้าโรงพยาบาลที่ตัดสินใจทำธุรกิจนี้คืออยากได้สุขภาพ เพราะเห็นเพื่อนหลายคนอะพออายุ สี่สิบ ห้าสิบ นัดแต่หมอเจอแต่หมอกินแต่ยา นั่นไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ เป้าหมายของเราคือต้องมีสุขภาพดีแบบอายุยืนยาว และต้องได้ใช้ชีวิต แล้วต้องได้เงิน และต้องได้ท่องเที่ยว แล้วต้องสวย และเนี่ยสิ่งนี้มันคือย้อนกลับมาทำเงินให้กับเรา สุดท้ายนะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าทุกคนทำได้ต้องเชื่อก่อนนะ ความเชื่อสร้างพลัง คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณทำได้ ถ้ามีคนทำได้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะทำไม่ได้ และอันที่สองคือคุณต้องมีความรู้ ทำแบบมีความรู้ ทำไมถึงต้องให้เข้าเรียน ทำไมถึงต้องให้เข้าบรรยากาศ เพราะความรู้จะทำให้คุณมีทิศทาง และก็การลงมือทำจะสร้างปาฏิหาริย์ ทำแบบสม่ำเสมอพอมากพอและนานพอ สุดท้ายคุณจะประสบความสำเร็จ ความเชื่อสร้างพลัง ความรู้สร้างทิศทาง การลงมือทำสร้างปาฏิหาริย์ แล้วพบกันบนเวทีแห่งความสำเร็จค่ะ
One